ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องก็ยังจะมีทางด้านของมนุษย์คริสตัลฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนถาวรที่ได้แบบฟรีๆด้วยนะครับวงน้องใครที่เป็นสายฟรีนะครับเข้ามาดูคลิปนี้พี่บอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าไม่มีเพชรไม่มีตัวละครนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับวงน้องเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเนาะจะสอนรับตัวละครฟรีๆ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของผนึกคริสตัลฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้พี่มีแจกด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนะครับเนาะพี่จะแจกในคลิปนี้เลยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องเพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูเกิน 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่ามูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอลองอีก1ตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะเป็นสายฟรีไม่เคยเติมแต่อยากมีเพชรนะครับวงน้องพี่ก็จะทำการแจกให้เลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าทำตามกติกานะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็กิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะก็มาแจกของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องของฟรีที่จะมาแจกนะครับเนาะมีแต่ของ rare ๆทั้งนั้นนะครับวงน้องเราก็บางอย่างนะครับเนาะไม่มีขายด้วยซ้ำนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะก็มาอยู่กับกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะวันที่ 25นะครับวงน้องจะมีการเปิดตัวนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าจะแจกฟรีนะครับวงน้องก็คือเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องชุดตัวนี้จะมาแจกฟรีๆตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับวงน้องก็ถ้าเล่นได้จริงๆนะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือสิ่งที่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะก็อันแรกเลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login นะครับวงน้องก็คือเข้ามาในเกมนะครับเนาะแล้วก็รับไปเลยในส่วนของบัตรสร้างห้องนะครับวงน้องก็คือ5ใบเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของส่วนลดเพชรนะครับวงน้องก็ 400% เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เป็นสายเติมนะครับเนาะก็ชอบมากๆเลยกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดนักมวยตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเซิร์ฟเรานะครับเนาะก็สามารถรับไปได้แล้วนะครับวงน้องก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่า จะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟรับได้ทุกคนแน่นอนสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะวันที่ 25 นะครับน้องๆแจกแน่นอน 100% นะครับน้องๆก็คือตัวละครตัวนี้นะครับเนาะไม่เกี่ยวกับตัวละครที่แบบว่าจะมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็คืออันนั้นนะครับเนาะก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกตัวละครใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับน้องๆก็แจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงมาแจกด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวเก่ามาแจกด้วยนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงที่จะมาแจกนะครับน้องๆก็มีทางด้านของมังกรนะครับน้องๆแพนกวินนะครับเนาะแล้วก็แบล็คคูตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆสัตว์เลี้ยงที่จะมาแจกนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือสามารถแลกได้ด้วยโทเค็นแรงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรด้วยนะครับสามารถสุ่มได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากได้บัตรสร้างห้องนะครับน้องๆก็คือ5ใบเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมาแจกนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะเริ่มเล่นได้นะครับน้องๆก็วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะลงไปเล่นในเกมนะครับน้องๆหรือว่าสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ได้รับแล้วนะครับน้องๆก็เป็นบัตรสร้างห้องนะครับเนาะ5ใบนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรสร้างห้องนะครับเนาะไปเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าอยากได้บัตรสร้างห้องนะครับน้องๆไป1-1กับเพื่อนหรือว่า1-1กับคนที่แบบว่าเราอยาก1-1ด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะก็สามารถได้รับทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะก็รับได้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็รับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมคริสต์มาสนะครับที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีแจกของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับบัตรสร้างห้องได้แบบฟรีๆนะครับน้องๆก็5ใบนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านั้นแน่นอนนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับน้องเราก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกระทะฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนถาวรตัวละครฟรีๆนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกวันที่1มกรานะครับเนาะเราก็แจกพร้อมสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับน้องๆแจกของเยอะจริงๆนะครับเนาะใครที่เป็นสายฟรีก็อย่าพึ่งไปไหนนะครับน้องๆเพราะว่าของฟรีที่จะมาแจกนะครับเนาะเยอะมากจริงๆนะครับน้องๆแล้วก็ผนึกคริสตัลนะครับน้องๆจะเป็นเศษผนึกก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะสะสมเป็นผนึกคริสตัลได้นะครับน้องๆสามารถเก็บได้วันที่31วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็วันที่แรกได้นะครับน้องๆก็เป็นวันที่1มกรานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะเป็นเศษตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็สามารถมาแลกผนึกคริสตัลตัวนี้ได้นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกับการแลกผนึกคริสตัลนะครับน้องๆก็คือเราจะได้เก็บเศษผนึกคริสตัลนะครับเนาะเพื่อมาแลกผนึกคริสตัลนะครับน้องๆก็คือ1 ID สามารถแลกได้1ลูกเท่านั้นนะครับน้องๆกับผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าถ้าใครมีผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับเนาะก็เท่ากับว่าเราได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับน้องๆก็คือเราได้ชุดฟรีๆชุดหนึ่งแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ สามารถแลกไปได้เลยนะครับน้องก็กดแลกแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกับการแลกผนึกคริสตัลนะครับน้องก็สามารถแลกได้ทุกคนแลกได้ยกเซิร์ฟแน่นอนสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ผนึกคริสตัลตัวนี้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่าสายฟรีนะครับเนาะจะมีชุดแรๆใส่แล้วนะครับน้องเราก็จะมีชุดเท่ๆใส่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าลูกแก้วผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับน้องสามารถแลกชุดฟรีๆได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องเราก็นี่เลยนะครับน้องก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องจะเป็นทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของทอมสันนะครับน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาในไทยแล้วนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับน้องจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับน้องในวันที่ 25 นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนทอมสันตัวนี้นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เพิ่ม damage มาด้วยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สุดจัดๆเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับน้องเพราะว่าได้ skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะเราก็มีกล่องปืนเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีรอเล่นกิจกรรมคริสต์มาสได้เลยนะครับน้องก็เล่นได้ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับเนาะยาวจนไปถึงมกราเลยนะครับน้องก็อยู่กับเรานะครับเนาะ15 วันเต็มๆเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะงั้นเรากลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับน้องก็คือสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ 20 เพชรเท่านั้นนะครับน้องเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันนะครับโอ้โหเกือบได้นะครับน้องก็การเล่นกิจกรรมนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับน้องก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับน้องได้เลยหรือเปล่าโอ้โหได้ 99 เพชรนะครับน้องก็คือพี่เสียแค่ 40 เพชรนะครับเนาะแต่ได้ 99 เพชรกลับมานะครับน้องก็คือสุดจัดๆนะครับเนาะก็คือคุ้มแล้วนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะจะมี3ซอยให้เราเลือกนะครับน้องจะมี 20 เพชรนะครับเนาะ180 เพชรนะครับน้องเราก็ 50 เพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มทีละ 20 เพชรไปละกันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับน้องก็ได้มาตัวนะครับเนาะก็คือได้อันนี้มานะครับน้องก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับเนาะ ได้เลยหรือเปล่านะครับน้องก็คงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับน้องก็ไม่เป็นไรนะครับน้องลองสุ่มเล่นๆไปดูนะครับน้องได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับน้องก็เกือบได้นะครับน้องทุกครั้งนะครับน้องพี่เกือบทุกครั้งเลยนะครับน้องได้หรือเปล่านะครับน้องไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้วนะครับน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับน้องก็เกลือเหมือนเดิมนะครับน้องนี่เลยนะครับน้องก็พี่แนะนำเลยนะครับน้องให้สุ่มประมาณ180เพชรนะครับน้องก็คือ10ครั้งนะครับน้องเราก็ไม่งั้นก็สุ่มพิเศษไปเลยนะครับน้องก็คือ1ครั้งนะครับน้อง50เพชรนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ลองสุ่มกันดูได้นะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็เริ่มต้นอยู่ที่20เพชรเท่านั้นนะครับน้องเราก็มีลุ้น999เพชรด้วยนะครับน้องเราก็ได้สุดด้วยนะครับน้องเราก็มีทางด้านของ MP5 ด้วยนะครับน้องที่แบบว่าเป็น skin ปืนโหดมากๆเลยนะครับน้องลั่นสองนะครับน้องเราก็บวกเจาะเกราะมาด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องกับ skin ปืนตัวใหม่นะครับน้องก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสาย MP5 นะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องวันนี้นะครับน้องก็สามารถเล่นได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้นะครับวงน้องหรือว่าอยากได้ของฟรีๆอยากเล่นกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าใช้เพชรเติมเอานะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะตอนนี้นะครับกิจกรรมก็แจกฟรีเยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนรับตัวละครฟรีๆแล้วนะครับเนาะแล้วก็สอนรับผนึกคริสตัลด้วยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้วันไหนนะครับเนาะอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็จะมีอะไรของฟรีบ้างนะครับวงน้องวันนี้พี่มารายงานแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนคนละหนึ่งทีแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับวงน้องเราก็สำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะใกล้จะครบ 200,000 sub แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ยังไม่ได้กดติดตามนะครับวงน้องเราก็ใครที่ไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย